ลำพูน ทำบุญเปิดงานพิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวงหรือพระเจ้าหลีกเคราะห์ วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 เวลา 07.00 น.ทำบุญทักษิณานุปทาน ถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์สามเณร เวลา 09.39 น.พิธีรีกรรมตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำมา เป็นน้ำสรงพระเจ้าหลีกเคราะห์ประธานในพิธีมาถึงพิธีช่างฟ้อนจิตอาสาชาวบ้านเหล่ายาว ฟ้อนต้อนรับ ประธานนายอำเภอบ้านโฮ่งนายจรัล มณีจันทร์สุข จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นำไหว้พระ และกล่าวโองการบวงสรวง เจ้าหน้าที่ตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ส่งให้เจ้าหน้าที่รองรับน้ำเทใส่ขันให้ประธานในพิธี อัญเชิญน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาประดิษฐาน บนบุษบก ขบวนแห่นักเรียนจากโรงเรียนจิรพิทยา แห่นำขบวนเวียนทักษิณ รอบพระวิหาร3 รอบ เสร็จแล้ว นำน้ำสงเข้าสู่ ในมณฑลพิธีในพระวิหาร ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มรรคนายกกล่าวนำไหว้พระ และกล่าวสมาทานเบญจศีล พระสงฆ์พิธีจำนวน10 รูป สวดมาติกาพิจารณาผ้าบังสกุล มรรคนายกกล่าวโอกาสขอขมาน้ำสงฆ์ องค์พระเจ้าตนหลวง พระเจ้าริเคราะห์ ประเคนเครื่องไทยทาน แด่พระสงฆ์ในพิธี พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร ประธานสงฆ์นำพระสงฆ์สามเณรสรงน้ำพระพุทธรูปจำลองพระเจ้าตนหลวง ประธานฝ่ายฆราวาส นำผู้เข้าร่วมทำบุญสรงน้ำพระพุทธรูปจำลองพระเจ้าตนหลวงเป็นอันเสร็จพิธี
เวทนายสัมปโยต ธรรมาอวิตกาวิยา
วรกิจมหิทธิ ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 Northern News เชียงใหม่รายงาน